You two Play
หนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็คอยถามที่บ้านตลอดว่ารู้สึกเปลี่ยนไปไหมแบบว่าพี่ชายของหนูก็จะตอบว่าเองดูเปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่พี่ชายค่ะแบบว่าดูโตขึ้นดูแบบมีระเบียบมากขึ้นที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะเมื่อก่อนหนูจะแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยแบบเก็บของอะไรเงี้ย
ก็สำหรับของหนูคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องวาดรูปศิลปะไปด้วย แล้วก็แบบว่าพัฒนา skill ของตัวเองให้ดีขึ้นไปด้วย ก็อาจจะแบบอยากมีผลงานที่เกี่ยวกับศิลปะออกไปเหมือนกันนะคะ
ของหนูก็อยากจะพากย์เสียงค่ะ ใช่อยากพากย์เสียงการ์ตูนอะไรอย่างงี้ค่ะ อาเนียชอบกิน peanut butter
ไม่น่ารักอ่ะ
宝贝，在听我了吗？你知道吗？最可爱的老师是谁呢？是啾老师。
วินาทีจากนี้ ดังเม็ดทรายที่ไหล ที่ผ่านไปในนาฬิกาสาย ไม่ว่าจะไหลลงมาหรือที่หยุดนิ่งรออยู่ เก็บจังหวะนั้นคือปัจจุบันตอนนี้เลย mirai to wa วินาที
สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นที่ ห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ เกลญ่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พราวค่ะ
สวัสดีค่ะ จิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
ถ้าเกลญ่ายื่นมือออกไปให้ทุกคนให้ทุกคนพูดว่ารักเกลญ่านะคะ เฮ้ยทุกคนทุกคนระวังจะโดนล่านะ ล่าอะไรอ่ะ ล่าเกลยักษ์
รักเกลย่า
ล่าเกลยักษ์
รักเกลย่า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เกลญ่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ถ้าพราวยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดว่ารักพราวนะคะ อุ้ยทุกคนคะ ทุกคนกำลังจะโดนขโมย ทุกคนกำลังจะโดนวิ่งดาว ดาวพับ
รักพา
ดาวพับ
รักพาว
ขอบคุณค่ะ
ถ้าสมมติว่าจิวยื่นมือไปให้พูดคำว่าจิวนะคะทุกคน หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร หนูชื่อจอสระอิว
จิว
จอสระอิว
จิว
เหล่าซื้อที่ดีที่สุดก็คือเหล่าซื้อ
จิว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จิว บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ถ้าหนูยื่นไมค์ไปให้ทุกคนให้ทุกคนพูดว่าไข่มุกนะคะหนึ่งสองสาม
ไข่มุก
กะละกุ๊กปุ๊กปิ๊ก
ไข่มุก
กะละกุ๊กปุ๊กปิ๊ก
ไข่มุก
กะละกุ๊กปุ๊กปิ๊ก
ไข่มุก
อายุก่อนเลย
ค่ะก็ไข่มุก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
หนูก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ คือมันไม่ได้กดดันนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าดีใจมากกว่าค่ะที่เอ้ยเราได้เดบิวต์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบเราได้เดบิวต์พร้อมกันแล้วนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ความกดดันมากกว่าแต่เป็นความแบบดีใจแล้วก็รู้สึกแบบว่ามีความสุขมากกว่าค่ะใช่
ก็ฟังเพลงครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับพวกเรารุ่นห้ามากเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมาจากต่างที่กันเนอะทั้งคนที่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อน แต่ว่าเราก็จะมาเริ่มสร้างอนาคตไปพร้อมๆกันที่นี่ค่ะ
มีมีใครมีประสบการณ์มาก่อน
มี
มีมีแบบแนะนำเพื่อนๆยังไงบ้างไหม
อ๋อก็ถ้าเป็นหนูก็อาจจะเป็นเรื่องเต้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยทุกคนได้ในเรื่องแบบการแสดงบนเวทีอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะส่วนหนูก็คงเป็นเหมือนเดิมเนาะ เอ็ม ซี สาวอยู่แล้วใช่เพราะว่าถนัดพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพวกเรื่องการใช้คำพูดแบบว่าเรียบเรียงบทอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนูก็จะช่วย support น้องๆตรงนี้ค่ะ
แปลว่าอนาคตค่ะ
คืออะไรอนาคตคืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะถ้าแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะ
คืออะไรไม่รู้ค่ะตอบเองได้เลยค่ะ
เพลงนี้มันพูดเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็จะเกี่ยวกับอนาคตอะค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่วินาทีต่อไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่วันพรุ่งนี้ไม่ใช่ปีหน้าหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ คือแค่วินาทีต่อไปก็คืออนาคตแล้ว แล้วก็พวกเราก็สร้างอนาคตได้ด้วยตัวของพวกเราเองค่ะ ถ้าเริ่มทำตอนนี้ก็จะสำเร็จได้ใช่
ในเรื่องของอนาคตของ บี เอ็น เค จริงๆก็ บี เอ็น เค ก็อยู่เป็นไอดอลสาวแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจให้แบบทุกๆคนมานานมากแล้วแล้วโดยเฉพาะอย่างหนูด้วยแล้วก็ทุกคนในนี้ด้วยที่เข้ามาเป็น บี เอ็น เค เองเพราะว่าก็ได้รุ่นพี่ บี เอ็น เค เนี่ยแหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจพวกเราก็คิดว่า อยากให้ BNK48 อยู่กับเราไปนานๆเลยทั้ง โฟร์ตี้เอท Group ด้วยแบบเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนต่อไปแล้วก็เป็นต้นแบบของไอดอลที่ดีแล้วก็ผลิตผลงานคุณภาพสู่วงการบันเทิงด้วยค่ะ
ก็สำหรับของหนูคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องวาดรูปศิลปะไปด้วย แล้วก็แบบว่าพัฒนา skill ของตัวเองให้ดีขึ้นไปด้วย ก็อาจจะแบบอยากมีผลงานที่เกี่ยวกับศิลปะออกไปเหมือนกันนะคะ
มากค่ะสวยมาก
เดี๋ยวเด้งรูป insert มาเลย
ก็อย่างหนูหนูก็อยากจะเป็นนักแสดงค่ะใช่อยากแบบเป็นแสดงหนังก็ได้ละครก็ได้หรือซีรีส์ก็ได้ค่ะจะแสดงอะไรก็ได้หมดเลยแต่ว่าในอนาคตก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแสดงค่ะใช่ค่ะ
ของหนูก็อยากจะพากย์เสียงค่ะ ใช่อยากพากย์เสียงการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาเนียชอบกิน peanut butter
อุ้ยน่ารักอ่ะใช่พี่เขาพากย์เสียงน่ารักมาก
อืมแสดงว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนๆติดตาม
ได้เลยค่ะ
ถ้าอยากให้พัฒนา skill ก็คงเป็น เอ็ม ซี ค่ะอยากเป็น เอ็ม ซี สามภาษาเลยแบบว่าไทยจีนอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนมาแล้วก็อยากใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะใช่
เห็นเห็นเห็นเรียกว่าเราซื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบแฟนคลับชอบเรียกว่าเหล่าซือจนแบบเป็นชื่อที่เขาเรียกเราไปแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
งั้นให้ตกแฟนๆเป็นภาษาจีน
ให้ตกเป็นภาษาจีนเหรอได้ค่ะ宝贝在听我了吗？你知道吗？最可爱的老师是谁呢？是鸠老师 <laughs> เดี๋ยวแปลให้ฟังนะคะก็บอกว่าที่ยักษ์งับ <laughs> เหล่าซื้อที่น่ารักที่สุดก็คือเหล่าซื้อจิ้วเลยค่ะนี่
ก็ของหนูนะคะก็ชอบพี่เอิญค่ะรุ่นที่สามค่ะใช่เพราะว่าหนูชอบพี่เขาเวลา performance หรือว่าเวลาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วพี่เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆเหมือนกันค่ะแล้วพี่เขาก็มี charisma แล้วก็ออร่ามากๆแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่หนูชอบหนูชอบพี่เชอร์ค่ะใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าพี่เชอร์เป็นคนที่สามารถจัดการระบบระเบียบอย่างเงี้ยได้ตรงทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็แบบยี่สิบสี่ของ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของพี่เชอร์มันไม่เท่ากับหนูค่ะใช่มันแบบมันไม่เท่ากันพี่เขาทำไปร้อยกว่าอย่างแล้วหนูเพิ่งทำไปได้แค่ไม่ถึงสิบอย่างเองค่ะใช่แล้วเวลาทักไปหาพี่เชอร์ทุกครั้งนะคะพี่เชอร์ก็จะตอบหมดเลยไม่ว่าจะกี่โมงก็ตามค่ะคือตอบหมดจริงๆค่ะใช่งงพี่เขาไม่นอนหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ของหนูก็มีค่ะมีเป็นพี่ปูเป้ค่ะ ก็หนูชอบ energy อะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาอาจจะแบบคล้ายๆหนูคืออาจจะอยู่ล่างเวทีแล้วจะดูเป็น introvert อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยู่บนเวทีก็แบบเต็มที่มากๆแบบเป็นคนที่ performance ดีมากๆคนนึงแล้วก็อีกคนนึงคือพี่ป๊อปเปอร์ค่ะก็คือช่วงนี้หนูโดนพี่ป๊อปเปอร์ตกหนักมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าการบ้านที่พี่เชยให้ทำ <laughs> การบ้านที่พี่เชยให้ทำคือให้ดูเรากับพี่ค่ะว่าแบบมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็อยากที่จะแบบเป็นเหมือนรุ่นพี่คนไหนค่ะตอนนี้หนูก็เลยโดนพี่ป๊อปเปอร์ตกหนักมากพี่ป๊อปเปอร์สวยแล้วก็แบบ charisma ดีมากการเต้นก็แบบว่า perfect ทุกอย่างเลยก็เลยแบบตอนนี้ช่วงนี้ก็คือนั่งศึกษา fancam พี่ป๊อปเปอร์อยู่ค่ะ
ค่ะของหนูจริงๆตั้งแต่เข้าก่อนเข้าวงมาแล้วก็คือติดตามพี่ฮูพี่ผัดไทยลีของเราอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะชอบจริตพี่เขาค่ะแบบพี่เขามีความเป็นตัวแม่เป็น queen อะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบดูมากๆเลยอะไรอย่างงี้
ก็ของหนูก็ไม่มีใครสามารถล้มล้างพี่เชอของหนูได้ นี่คือแบบพี่เชอเก่งแบบเก่งมากเก่งทุกอย่างแบบทุกเรื่องแบบสามารถทำได้ดีแบบการจัดการปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าใหญ่มากคือพี่เชอแบบรับจบหมดคือแบบเก่งมากการ manage ชีวิตของตัวเองแล้วก็แบบว่าการทำงานคือสามารถทำได้ดีมากจริงๆแล้วก็แบบว่าชอบมากๆแต่ว่าช่วงนี้ก็โดน performance ของพี่ฮุกตกค่ะความแบบว่าผมผีแล้วก็แบบว่า charisma การจริต อะไรอย่างนี้แบบล็อกท่าปึ้งปึ้งปึ้งชอบมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับที่ complete มากเพราะได้เป็น member เลย
จริง
หนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็คอยถามที่บ้านตลอดว่ารู้สึกเปลี่ยนไปไหมแบบว่าพี่ชายของหนูก็จะตอบว่าเอ็งดูเปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชาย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 
<laughs> ใช่พี่ชายค่ะแบบว่าดูโตขึ้นดูแบบมีระเบียบมากขึ้นที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะเมื่อก่อนหนูจะแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยแบบเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในวงเงี้ยพอแบบรู้สึกว่าตัวเองมีระเบียบมากขึ้นแล้วก็เรื่องคำพูดอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใช้คำพูดเป็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็เรื่องแบบต่างๆก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะใช่
เป็นไงบ้างกับวัยสิบห้าที่เป็นไอดอล
ดีใจค่ะดีใจที่ได้เป็นแล้ว <laughs> แบบดีใจที่แบบได้อยู่ในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้เด็กนะ
เออ
ใช่ <laughs> ไม่ได้เด็กใช่ค่ะแต่ว่าพี่ๆเขาก็ก็ยังหน้าเด็ก
แรกแล้วก็เพิ่งเดบิวต์ได้เป็น center เลย
ก็รู้สึกตอนนั้นความรู้สึกแรกคือช็อกมากกว่าค่ะใช่พอมันพอมันช็อกแล้วมันก็ค่อยแบบดีใจอะว่า Amazing อะค่ะใช่แต่ว่ารู้สึกดีใจมากกว่าที่แบบพวกเราได้เดย์คบกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบก่อนเข้าวงหนูเป็นแบบ introvert เลย แล้วก็ล่าสุดพอมาอยู่หอนี่แหละค่ะทำ เอ็ม บี ที ไอ ใหม่แบบรู้สึกว่าต้องทำเพราะว่าเปลี่ยนไปจริงๆ ก็แบบกลายเป็น extrovert <laughs>
Extrovert ไม่เชื่อผี
จากผู้ไกล่เกลี่ยกลายเป็นผู้บัญชาการ
ก็สำหรับหนูก็ค่อนข้างเรียกอะไรดีเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงหนูจะมีประสบการณ์มาบ้างเลยค่ะ แต่ก็อยู่ใน บี เอ็น เค ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยค่ะแบบว่าหนักกว่าที่เคยเคยมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างซ้อมแบบเป็นเวลาเป๊ะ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 ทุกอย่างใช่ค่ะ แล้วก็หนักมากยิ่งช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ที่พวกเราเตรียมเดบิวต์เนาะสองเดือนที่ผ่านมาคือซ้อมกันทุกวันเลย เจอหน้ากันทุกวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบื่อยังคะ
<laughs> ยัง ยิ่งอยู่หออย่างเงี้ยค่ะ แบบว่า โอ้ยสี่ห้าชั่วโมงเจอกันอีกแล้ว <laughs> ใช่ก็รู้สึกว่ากลายเป็นเราสนิทกับเพื่อนมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนที่คุณครูเคยบอกเนอะแบบว่าการอยู่ในวงมันก็เหมือนเราจะเป็นคู่แข่งแต่จริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกันมากกว่าอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราใช้ชีวิตกันยิ่งกว่าแบบเจอกันบ่อยกว่าคุณพ่อคุณแม่อีกนะคะ อยู่กับน้องสาวน้อยค่ะ สาวน้อยเป็นคนที่เปิดนาฬิกาปลุกแต่ว่าไม่ปิดเอง <laughs> หนูต้องลุกขึ้นไปปิดนะคะ แล้วก็ชอบแบบว่าไปวางไว้ไกลๆ เพราะว่าตัวเองจะได้ลุกขึ้นไปปิด แต่ตัวเองไม่ลุกขึ้นไปปิด <laughs> หนูต้องเป็นคนลุกขึ้นไปปิด
ก็คืออาจจะเป็นแผนแบบเขา
<laughs> กลายเป็นหนูตื่น
เขาให้เรารู้
ใช่ค่ะ เพื่อให้เราปลุกเขาอีกทีนึง
เออเออเราก็เคยเจอ
ของหนูก็ด้วยความที่หนูยังเรียนมัธยมอยู่ใช่ไหมคะก็ตารางมันก็ค่อนข้างที่จะเลิกตามเด็กนักเรียนก็เข้าโรงเรียนแบบเจ็ดโมงสี่สิบห้าเลิกสี่โมงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เวลาเราซ้อมอย่างเงี้ยมันบางทีก็เราซ้อมแบบมันมีช่วงก่อนที่จะเดบิวต์ค่ะเราซ้อมสี่โมงถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหนูก็ต้องแบบว่าขอพี่เขาว่าแบบว่าขอไป late ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเพิ่งเลิกเรียนอะไรเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยแล้วก็ปกติหลังเลิกเรียนหนูก็จะแบบติวไม่ก็เดินเที่ยวห้างกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะใช่สยามแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือพ่อแม่มารอรับหน้าโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็ไปหอซ้อมต่อเลยทุกวัน
สำหรับหนูก็เรื่องเรียนก็ยังไม่ได้แบบอาจจะยังไม่ได้หนักขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเพิ่งปีสองอะไรเงี้ยค่ะยังไม่ได้เพิ่งเริ่มเข้าวิชาสาขาเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบหนักมากก็ยังแบบ manage พอได้อยู่ค่ะก็ยังเลิกเรียนแบบเวลาไวกว่าเวลาซ้อมอยู่
ก็ยังมีเวลา
<laughs> ก็ยัง รีบไปได้อยู่ค่ะค่อนข้างที่เรียนกับหอใกล้กันอยู่ <laughs> วิ่งวิ่ง
งานวิ่งงานวิ่งงาน
วิ่งงาน
หนูเนาะก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาในแบบชีวิตเด็กมหาลัยมากกว่าแบบไม่มีเวลากับเพื่อนๆแล้วก็ไม่มีเวลากับเอ่อเหมือนวิชาเรียนเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางวันก็อาจจะต้องแบบมาทำงานบ้างแล้วก็ช่วงที่ต้องทำโปรเจกต์หรืออะไรเงี้ยก็จะต้องแบบเพื่อนๆช่วยหน่อยนะอะไรอย่างงี้ <laughs> เพื่อนๆช่วยให้เราจบไปด้วยนะอะไรอย่างงี้
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนคลับมาหาพวกเราเยอะขนาดนี้แบบไม่คาดคิดว่าแบบจะมีคนมายืนอยู่หน้า stage มาดูพวกเราเยอะขนาดนี้เลย คือมองไปจนสุดแบบอีกฝั่งหนึ่งของหอก็ยังมีคนยืนอยู่ ก็แบบขอบคุณมากๆ แล้วก็แบบรู้มาว่าเออแบบว่าแฟนคลับแบบดีใจกันแล้วแบบชอบสนุกมาก คือบอกว่ายิงมิกกันสนุกเลย ก็แบบดีใจที่ทุกคนรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบโชว์ของพวกเราค่ะ
เราเริ่มเริ่มชินกับการเป็นไอดอลหรือยัง
ก็หนูรู้สึกเริ่มชินมากขึ้นค่ะเขาเรียกว่าแบบปรับตัวได้มากขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะใช่จากวันแรกตอนที่เข้ามา candidate เลยวันแรกเลยอะไรเงี้ยจนวันเนี้ยรู้สึกว่าปรับตัวได้มากขึ้นเริ่มชินมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นไอดอลมากขึ้นละ <laughs> น่ารักละเริ่มน่ารักละ
ก็รู้สึกว่าก็เรียกยังไงดี ด้วยความที่หนูมีประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างนานพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกอาจจะชินกับการเป็นไอดอลอะไรเงี้ยค่ะการวางตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าชินมากกว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พอเป็น บี เอ็น เค มันก็ค่อนข้างต่างเนาะรู้สึกแบบมันตื่นเต้นอะไรเงี้ยมากกว่าแบบว่าเป็นแบบคือ โฟร์ตี้เอท Group เป็นที่ที่ทำให้หนูอยากเป็นไอดอลอย่างเงี้ยค่ะพอได้เข้ามาอยู่มันก็แบบ
ตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
เพิ่มเติมไหม
ส่วนของหนูยังเขินๆเวลาแบบว่าเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่แบบแนะนำว่าเฮ้ยบอกเขาไปสิเราเป็นอะไรอ่ะคือยังเขินๆอยู่ยังไม่กล้าแนะนำตัว
เออเพราะตอนตอนที่เราเริ่มเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยเราก็ยังเป็น
ใช่เรายังเป็น introvert เป็นนิสิตธรรมดาเพิ่งเริ่มแบบว่าลองเป็นพี่สันดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
เป็นนิสิตนักศึกษาเออ เออเป็นพี่สันด้วย
ใช่
เขาอยากกล้าแสดงออกใช่ไหม
คือ ใช่ก็
อ่า
ลงไปเลยคือเพื่อนตั้งโน้ตมาว่าใครจะเป็นพี่สันน้องแล้วแบบ ลงเลยแล้วกัน <laughs> แบบบังคับตัวเองไปเป็นพี่สันเลยนี่
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันยากตรงที่เรื่องแบบว่าเคยมีหนูก็เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่ว่าอาจจะแบบได้ทำแบบว่าไม่ได้นานมากแล้วก็หยุดทำไปแล้วอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเรื่องแบบว่าความรับผิดชอบหน้าที่แล้วการจัดการเวลาที่แบบค่อนข้างจะแบบ ยากมากในการแบบมาอยู่ใน บี เอ็น เค อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามสู้ๆกันต่อไปอะไรเงี้ยที่แบบจะเข้ามาเพื่อแบบอยากจะพัฒนา performance ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม งั้นให้ใช้พลัง ความน่ารักของเราอ้อนแฟนๆให้มาฟังเพลงแล้วก็มาดู เอ็ม วี ของเรา
ต้องน้องเกลญ่าแหละอันนี้
เออ
น้องเกลเพิ่งบอกน้องเกลเพิ่งเริ่มจะน่ารักเอง
เออนี่ไงน้องเกลต้องโชว์
ทุกคนครับ ก็ เอ็ม วี เพลง mirai to wa ของพวกเรานะคะ ได้ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ช่องทาง YouTube สี่สิบแปด เลยนะคะ แล้วก็สามารถไปติดตม เอ้ย ติดตมเนี่ย
ติดตามติดตาม
น่ารักเกินไง <laughs> ติดตม ติดตาม ติดตามรับชมได้ทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็เพลงนี้ก็ยังเป็นเพลง ร้องของซิงเกิลสิบเจ็ดด้วยค่ะ
เพลงลองซิงเกิลสิบเจ็ดใช่ค่ะก็คือ Borderless นั่นเองค่ะ
ใช
ก็ฝากทั้ง
่
mirai to wa แล้วก็
Borderless เลยค่ะ
未来とはวินาทีจากนี้ ดังเม็ดทรายที่ไหล ที่ผ่านไปในนาฬิกาทราย ไม่ว่าจะไหลลงมาหรือที่หยุดนิ่งรออยู่ เปรียบช่องว่างนั้นคือปัจจุบันตอนนี้เลย mirai to wa วินาทีจากนี้ ไม่ว่าจะพรุ่งนี้ หรือว่าจะปีไหน ไม่ใช่เลย เพราะต้องเริ่มนับวินาทีแรกตอนนี้ต่างหาก ทุกอย่างที่เห็นทุกอย่างในตอนนี้ มันก็เหมือนเป็นอดีตไป
เย
เย้
้
เธอ จะแค่เฝ้ารอไม่ได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยโอกาสนี้จะเป็นอนาคตของพวกเรารุ่นต่อไป